สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ วันนี้เอารถไป รับบริการจากศูนย์บริการมาสด้าคลองแห แล้วก็ ข้างบนเนี้ย ก็เป็นสถานที่ ที่เป็นห้องรับรองของ มาสด้าเขาก็จะมี น้องๆซึ่งเป็น คอยดูแล
ชอบอะไรที่นี่
ชอบการบริการ แล้วก็ขนม แต่ว่าวันนี้ขนมจะอยู่ด้านล่าง เพราะว่าโควิด ปกติเขาจะมีขนมเต็มเลย
อืม
แอร์ก็เย็น มีที่ดูหนังให้สบาย
อืม
นอนได้เลยค่ะ ง่วงก็นอนได้
อืม
สะอาด
ณห้องรับรองเนี่ยก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆ ที่ คอยบริการก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีขนมเยอะมากนะครับ ที่ให้บริการ นะฮะ แล้วก็กาแฟกาแฟ นะฮะซึ่งเป็นกาแฟธรรมดาแล้วก็ กาแฟที่ เป็นกาแฟสด นะครับแล้วก็ ทางบริษัทเองเขาก็ มีรางวัลที่เขาได้รับ การันตีการบริการมา มากมายไว้ให้ชม นะฮะเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะฟรีนะครับ จำนวนไม่จำกัด นะครับ แล้วก็ส่วนตัวเองก็ ก็รับกาแฟสด นะครับ ก็กาแฟสด ของเขาก็จะเป็น เป็นแมชชีนสำเร็จรูปก็เรียกว่า เครื่องทำกาแฟสำเร็จ นะสามารถไป กดได้นะครับว่าจะเอา แบบไหนอย่างไร นะครับ ก็พาดูรอบๆนะครับเป็นที่นั่ง รับรอง แล้วก็ โซนดูภาพยนตร์แล้วก็ คอมพิวเตอร์สำหรับให้บริการ
ดีครับ วันนี้วันนี้มาทำอะไร
ครับอ่าเอารถมาเช็คระยะครับผม
ระยะอันนี้เป็นรถกี่ปีละ
ครับ อ่ามาสด้าตัวนี้ประมาณห้าปีแล้วครับผม
ห้าปีแล้ว
ครับ
แล้วมาใช้ที่นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
เข้าศูนย์บริการครับพี่
ครับ
เข้าศูนย์บริการประมาณแปดครั้งนะครับ
อ๋อแล้วแล้ว
ครับ
ชอบไม่ชอบยังไง
อ๋อตรงนี้ก็การบริการก็ดีครับผม ก็มีปัญหาอะไร พนักงานก็ อ่าสามารถที่จะแนะนำแก้ไขปัญหาได้ครับ ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ส่วนตัวก็วันนี้ก็นำรถเข้า รับบริการนะส่วนบริเวณนี้เขาก็มี อื่นๆที่ให้ความรู้ แนะนำการบริการ มากมายแล้วก็ วันนี้ก็ น่าจะต้องกินแล้วก็กิน เนาะเพราะว่า หลายชั่วโมง
หิวมากวันนี้ หลายชั่วโมงวันนี้รอ
ทำเยอะ
วันนี้ทำเยอะ
อืม ก็จ่ายเยอะเหมือนกัน
<laughs> ก็จ่ายเยอะ
เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆเติมพลังอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยว พาชมรอบๆนะครับ เพื่อเป็นการรีแลกซ์ตัวเอง จะได้ไม่ต้องนั่งนานๆ จะได้ไม่เบื่อ นะ เพื่อนเยี่ยมชมศูนย์บริการได้เลย นะครับอันนี้ด้านหน้าที่เป็นโชว์รูมรถยนต์ ก็ลองพาเดินเข้าไป ขออภัยที่ที่ กล้องผมเนี่ยมันก็ธรรมดาเกินไปเนาะ เนื่องจากในโชว์รูมเนี่ยของเขาเนี่ย แสงก็ไม่ได้จัดจ้านมากก็เลยทำให้ขมุกขมัวนิดหน่อย อ่าส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Mazda สาม นะฮะ แล้วก็ อ้อ Mazda สองครับ Mazda สอง ขยับมาก็จะเป็น อ่า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซี เอ็กซ์ แปด ก็คือ Mazda ห้า แล้วก็แปด นะฮะ อ่านี่ห้าครับ ก็ สวยงามทุกคันเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็ บี ที ห้าสิบ รุ่นใหม่ อ่าใครสนใจก็ไปติดต่อศูนย์บริการ ได้หรือหน้าโชว์รูมได้อ่าผมบอกได้เลยว่า อ่า ที่ศูนย์บริการนี่บริการที่ ดีแล้วก็ประทับใจ ทีเดียวนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนนัดหมายต่างๆที่ อ่าที่โอเคเลยครับ อ่าแล้วก็แจ้งให้เราทราบ อ่าตลอด นะครับ ภายในของ Mazda บี ที ห้าสิบ รุ่นใหม่ นะครับภายในก็ โอ อาร์ เหมือนรถ เอช ยู วี ทีเดียว นะครับแล้วก็ราคาก็เบาๆ ที่นั่งเบาะพนักพิงก็หรูหรา ทีเดียวครับ ก็เดี๋ยวพาชม ด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นเบาะหนัง หรูหราสวยงาม นะครับ ทั้งตัวรถ อ่าอันนี้ จอ ของเราก็ เสร็จแล้ว
อันนั้นคืออะไรครับ
แล้วก็
นี่เป็นสติกเกอร์รอบรอบรอบถัดไปครับ
น้องๆก็
อ๋อ รอบต่อไปที่
ใช่ไว้ดูวันที่กับเลขไมล์สถิติ
กำลังทำ
อ๋อ
กำหนดก่อนก็เข้า
หน้าที่
ครับผม
ศูนย์ได้เลย
จัดการ
ครับผม
ครับผมขออนุญาตนะครับ
เรื่องระยะครั้งต่อต่อไป
ครับ
ที่จะให้บริการ อืม แล้วก็อยากจะบอกว่า ทุกครั้งที่เขาทำอะไรกับรถเราเนี่ยเขาจะแจ้งเราแล้วก็
ผมเอาลงเลยนะครับ
ครับ
ขออนุญาตครับผม
ที่เปลี่ยนอะไรไปอะไรหรืออะไรที่
รถหมดแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวลูกค้าเช็คได้เลยครับ
เช็ค
ครับขอบคุณนะครับ
ให้เขาก็จะเอาซาก
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
มาคืนเรานะฮะ เพื่อให้เราเห็นว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย มัน โปร่งใสแล้วก็ชัดเจน
เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
สบายค่ะ สะอาด
อืม
เสียเงินแล้วสบายใจ
อ่า แล้วก็ อ่า นอกจากใบเสร็จแล้ว ใบเสร็จแล้ว ทางศูนย์มาสด้ายังมี ห่อห่อพ็อกเก็ต มาให้อีก
น้
มีน้ำ แล้วก็มีแครกเกอร์ ครับ มาให้ด้วย
ำ ขอบคุณมากค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก ๆ ครับ
และแล้วเรื่องราวของเราก็เรียบร้อยแล้ว
อืม ก็
จ้า
ขอบคุณ
บริการเยี่ยม
เพื่อนๆขอบคุณ
อืม
น้องๆนะที่
ปึ๊บ
ให้บริการทุกคน
ที่นี่เราชอบ
วันนี้คงลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับ
บริการเยี่ยม
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มารยาทดี ยกมือเข้า